สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้พบกับช่องเกษตรเน็กเจนนะครับ ผู้ใด ที่เจอปัญหาในเรื่องของปุ๋ยแพงเนี่ย นะครับ ปุ๋ยแพง เฮ็ดเกษตรนะครับ ว่าปลูกอ้อยปลูกมัน ทึ่งเข่า นะครับ ทุกๆอย่างเลยนะครับ ปุ๋ยนี่แพงมากนะครับ โดยเฉพาะปีที่ผ่านมานะครับ ซึ่ง วันนี้นะครับทางช่องเกษตรเน็กเจนเฮา จะมาแชร์ประสบการณ์ของการทำเกษตรยุคใหม่นะครับ ซึ่งในของผมเนี่ย นะครับ จะทำเกษตรแบบ ลดต้นทุนนะครับ แต่ว่าผลผลิตก็ยังเพิ่มคือเก่า นะครับ ผลผลิตบ่ได้ลดลง นะครับ เพียงแค่ว่าเฮาเฮ็ดจังใดนะครับ ให้ผลผลิตเฮาเนี่ย มันได้ดีคือเก่าแต่ว่าเฮาลดปุ๋ยเรื่องปุ๋ยเคมีนี่ให้ลงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ นะครับ พี่น้องติดตามคลิปนี้ให้จบ นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ในการเฮ็ดอ้อยของผม นะฮะ การปลูกอ้อย นะครับ แปลงนี้เนี่ย นะครับ ของผมเนี่ย ตอนปลูก ผมจะใส่อยู่ ในเรื่องของสารปรับปรุงดิน นะครับ มาห้องพื้น ผมจะบ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีนะครับ ผมจะบ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมี เป็นอย่างผมคือใส่สารปรับปรุงดินมาห้องพื้น อันดับแรกเลยคือหนึ่งนะครับ อ้อยของเฮาว่าท่านมีราก ถ้าเฮาใส่ปุ๋ยเคมีไปจังใด อ้อยก็บ่ได้กินนะครับ โดยเฉพาะตัวเอ็นตัวหนานะครับ มันระเหยไปบ่บ่เกินสิบมื้อครับระเหยไป นะครับ แต่สารปรับปรุงดิน มันจะทำให้ดินของเฮานะครับ ซึ่งมีแร่ธาตุอยู่แล้ว แต่ว่ามันปรับบ่เป็นกลาง พืชก็บ่สามารถที่ไปใส่งานได้ดูดไปใส่ ปรุงอาหารหยังได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็คือเฮาก็ต้องปรับสภาพดินให้มันเป็นกลางก่อนก็คือ ใส่ในเรื่องสารปรับปรุงดินนะครับตัวนี้บ่ได้โฆษณาให้เพิ่นเด้อแต่ว่าข้อดีของเพิ่นคือ เพิ่นส่งถึงบ้านนะครับ คือสารปรับปรุงดินปลานิลทองนะครับ สอบเดียวสองสอบเพิ่นส่งเบิดนะครับหอดเงี้ยนหอดซ่านเลยนะครับ อ่ะเมื่อเฮาปลูกนะครับ ผมก็ใส่สารปรับปรุงดินไป นะครับ เมื่ออ้อยใหญ่ขึ้นมาเฮาจะเฮ็ดจังไดต่อนะครับ อ้อยแท่งนอแท่งใบขึ้นมานะครับ ผมฉีดด้วยฮอร์โมน นะครับ ฮอร์โมนพืช โฟที บวกบูสเตอร์ นะครับ ฮอร์โมนตัวนี้มันมีดีอย่างคือ หนึ่งนะครับ ซอยให้อ้อยนี่ เฮาสู่แรง นะครับเฮาปลูกอ้อยขามแรงนะครับ นะซอยสู่แรง นะใบใหญ่ใบเขียวใบตั้งธง นะครับ ยืดป้องดีนะครับยืดป้องดีเดี๋ยวจังไดเดี๋ยวผมพาไปชมอีกที่หนึ่งนะครับของอ้อยแปลงนี้นะครับในการยืดป้อง ซึ่งแปลงนี้ปลูกอยู่ที่ วันที่ยี่สิบแปด ธันวา นะครับยี่สิบแปดธันวา นะครับตอนนี้ก็ได้อยู่ หกเดือนแล้วครับเนาะฝนก็ตกมาแล้วนะครับ เฮาฉีดไปเรื่อยๆนะครับฉีดทุกเจ็ดมือก็ได้ สิบมือก็ได้ สิบห้ามือก็ได้ของฮอร์โมนโฟที่ นะครับ แต่ว่าก็อย่าเกินสิบห้ามือนะครับเด้อนะครับอย่าเกินสิบห้ามือ ก็ให้เฮาขยันแน่นิดหน่อยแค่นั้นเองนะครับผม เฮาก็วางแผนดีๆแปลงนี้ฉีดมือใดแปลงนี้ฉีดมือใดนะครับก็วางแผนกันไป นะครับสำหรับ ท่านที่มีหลายแปลง นะครับ จากนั้นนะครับ ฝนตกลงมาเนาะ ในช่วงเดือน พฤษภานะครับพฤษภา ผมก็ มาตรวจสภาพแปลงเมื่อก่อนว่าดินนี่โอเคไปดินนี่มันซุ่มไปซุ่มลงไปเลือกไปถึงสิบเส้นไป นะครับก็ก้นเบิ้งนะครับ ถ้ามันบ่ทันได้ซุ่มถึงขนาด สิบเส้นนี่เถอะครับก็บ่เป็นตาใส่ปุ๋ยนะครับก็รอให้ฝนมัน ตกลงมาอีกหน่อยหนึ่งนะครับเมื่อฝนตกลงมาปุ๊บ นะครับเอาบักจกจอบเข้าเลยครับซับเลยซับดินเบิ้งเลยปึ๊กนะครับตรวจเบิ้งเฮ้ย ดินเปียกลงไปแล้วนะครับ ฝังปุ๋ยได้เลยครับฝังปุ๋ยได้เลย นะ ตัวนี้ของผมก็คือผมเฮ็ดแบบลดต้นทุน ผมก็สิใส่อยู่แค่สามกระสอบ ต่อหาไร่นะครับก็ตกประมาณสามสิบกิโลกรัมต่อไร่ นะครับในส่วนนี้ อันนี้ก็ถือว่าเป็นลดต้นทุนแล้วครับ ฮอร์โมนเฮาก็ฉีดไปเรื่อยๆ จนกว่า รถบีหน่อยเฮาจะเข้าบ่ได้แปลงนี้ ผมยังใส่รถบีเขาได้อยู่นะครับแปลงนี้เพราะว่าผมปลูก ร่องห่างอยู่ที่ เมตรสี่สิบ นะครับเมตรสี่สิบเมตรห้าสิบประมาณนี้ นะครับก็เฉลี่ยกันไป รถบีหน่อยยี่สิบสี่แรงเขาได้ นะก็ฉีดฮอร์โมนได้ไปเบิ่งในคลิป ที่ผมลงก่อนหน้านี้ก็ได้นะครับเพราะว่า รถหน่อยผมฉีดได้นะฮะ <coughs> เฮาก็ฉีดจนกว่าพุ่นละครับ มันเข้าบ่ได้เลย นะครับกับพ่อเพียงพ่อหรือเฮามีความพึงพอใจแล้วว่าเอออ้อยเฮางามย่างป้องดีแล้ว นะครับลำใหญ่ นะครับเฮาก็เลิกฉีด นะ เลิกฉีดได้เลย นะครับ ช่วงนี้นะครับ ถ้าผู้ใดสนใจลดต้นทุน นะครับก็ติดต่อหาผมได้ นะครับซึ่งผมก็เป็นตัวแทนจำหน่ายเรื่องของโฟที่และก็ใส่เอง นะครับผลผลิตดีนะครับเห็นผลนะครับใส่เองเลยนะครับ ถ้าเฮาบ่มีการใส่เอง นะครับเฮาบ่สามารถที่จะแชร์ประสบการณ์ให้ พี่ๆน้องๆได้นะครับถ้าเฮาใส่เองแล้วปุ๊บเฮาประสบความสำเร็จ นะครับเฮาสามารถ เว้าได้เต็มปากเลยว่ามันได้ผลอีหลี นะบ่ได้ผลอีหลี นะครับ ตัวนี้สำหรับ อ่า โปรโมชั่นนะครับ ถ้าเป็นชุดทดลองใส่นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นในเบิ้งหนึ่งพันสองร้อยบาท นะครับ ชุดดูโอชุดทดลองใส่ หนึ่งพันสองร้อยบาท ใส่ได้อยู่สิบห้าถึงยี่สิบไร่นะครับ อันนี้คือลดต้นทุนแล้วนะครับ ถือไร่บ่ ถือไร่หนึ่งกะสิบห้าบาทนะครับเฉลี่ยไปแล้วสิบห้าบาท นะครับ สำหรับเถ้าแก่อ้อย เถ้าแก่มัน เถ้าแก่ข้าว หรือ นักบินโดรน นะครับ ท่านใดที่อยาก อ่าได้ฮอร์โมนตัวนี้ไปรับจ้าง หรือไป ทำธุรกิจต่อนะครับ ติดต่อมาหาผมได้นะครับ เบอร์โทรกะเดี๋ยวสิขึ้นให้นะครับ มื้อนี้นะครับ ถ้า ต้องการลดต้นทุนเฮาใส่หลายๆนะครับ เปิดบิลนำผมแค่ สองกล่องเท่านั้น หลักพัน นะครับ หลักพัน เดิมที่นะครับ ที่ผมเป็นตัวแทนจำหน่าย ผมเปิดบิลครั้งแรกอยู่ที่ สองหมื่น เจ็ดพันกว่าบาท ต้องไปสอบอีกต่างหาก นะครับกว่าจะผ่าน ในเรื่องของตัวนี้ได้ นะครับ ต้องสอบอีก ต้องสอบ หลายๆอย่าง นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ซึ่งเขาจะซื้อไปแล้วเขาบ่ขายก็ได้ เขาเป็นสมาชิกแล้วเขาซื้อในในได้ในราคานักธุรกิจ นะครับได้ในราคานักธุรกิจ นะครับอย่างของผมเนี่ย อ่า ขายแน่ก็เอามาใส่ของของแน่ นะครับ มันก็คุ้ม นะครับกับผลผลิตที่ออกมานะครับ ยังแปลงที่แล้วนะครับ ผมปลูกอยู่ ที่หกไร่ สามงาน นะครับ ก็เฉลี่ยอยู่ ตียังไงครับได้ประมาณร้อย ร้อยยี่สิบตันนะครับ ก็เฉลี่ยอยู่ประมาณยี่สิบตันต่อไร่ถ้าน้ำบ่ท่วมประมาณสองงานนี่ผมคิดว่าผมจะได้หลายกว่านั้น นะครับ ผมจะได้หลายกว่านั้น เดี๋ยวขึ้นคลิปให้เบิ้งนะครับ ตัวที่ผมปลูกไป ปีที่ผ่านมานะครับได้ผลผลิต ตอนนี้เป็นตอสอง นะเป็นตอสองแล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับเราจะไปเบิ้ง อ้อยตอสองที่ผมฉีดโฟที่แล้วก็ใส่ปุ๋ย เรียบร้อยแล้ว นะครับ ซึ่งเป็นแปลงก้อนหนานี้ที่ผมเป็นเฮ็ดเป็นแปลงสาธิตมานะครับหกไร่สามงาน ว่าผลผลิตมันสิเป็นจังใดนะครับลำอ้อยมันสิเป็นจังใดนะครับคอยชมคลิปต่อไปนะครับ ครับผมสุดท้ายก็ ผู้ใดอยาก เป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับ หรืออยากซื้อไปใส่เอง นะครับ โทรติดต่อมาได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า สอง สาม ห้า เจ็ด สี่ หนึ่ง ยินดี ให้คำปรึกษานะครับเอกอะเพียงไว้แค่นี้ครับผม ขอบคุณครับครับ